อย่าเลิก นี่ค่ะ ตอนนี้ยาอยู่ไหนคะ
ตอนนี้เออยู่ที่ชายหาด
หาด ยะนุ้ยนะคะ
แม่เอา ใหญ่ให้หน่อย เดี๋ยวจะดำน้ำ
แน่นป่ะไม่เห็นแน่นเลย เดี๋ยวยาจะดำน้ำนะคะ
บัก
น้ำทะเลใสมากที่หาดยะนุ้ยนะคะ ลองดำดูปลาเลยเมื่อกี้มีปลาด้วย จุ่มหน้าไปอย่างเดียวก่อนก็ได้ จุ่มหน้าอย่างเดียวก่อนก็ได้ ลองมองในน้ำดู
เค็มอ่ะ
ก็น้ำทะเลไงก็อย่าไปกลืนมันสิ
ผมจุ่มอ่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรผมเปียกเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ ต้องนั่งยองๆไปก่อนไง นั่งยองๆไปก่อนเอาที่ถึงดิ ที่คุกเข่าแล้วถึงอ่ะ
รองเท้าจะหลุด
อย่าดำน้ำแล้วนะครับ แต่ไม่จุ่มนาที
แขนลอยอยู่
นั่งงั้นก่อนก็ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอลลืมตาใต้น้ำแบบลืมแบบนี้เลยนะ หนึ่งสองแม่ดูเห็นไหม หนึ่ง เอาใหม่นะอย่าเพิ่งถ่ายนะ
ใช่แล้ว
เอยาต้องทำผลอย่างนี้ขึ้นมาก่อนที่จะขึ้นมาด้วยตัว
โอเค
เหมือนแบบก่อนจะขึ้นแล้วก็ทำอย่างนี้
โอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่สนามแล้ว
ตอนนี้น้ำลงพอดีเลย
คุณตาว่า
โอเค สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ
ค่ะ ที่พักคืนแรกค่ะ วิลล่าเดอะวิจิตรนะคะ
นี่เลย
เป็นวิลล่านะคะ เข้ามาก็จะเจอ อะไรโต๊ะทำงาน
อันนี้คืออะไร
เป็นป้ายเฉยๆ ไม่รู้เหมือนกันไว้ทำอะไร ไว้ตกแต่งเฉยๆ ไม่มีอะไร แล้วก็เดินมาเป็นโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็จะเป็นเตียงเลย
นี่มีคอฟฟี่ด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่อยากให้ใครเข้ามาเพราะว่าแม่บ้านจะมาทำความสะอาดตอน 10 โมง
ค่ะ
ก็แขวนนี้ไว้แม่บ้านก็ไม่เข้ามา
นี่ข้างบนมีพัดลมเผื่อร้อนนะคะ
ไม่ได้
นี่ก่อนสิคะ นี่ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงนะคะ
ออกยังไง ออกไง
นี่ อ๋อ มันเลื่อน <laughs> เลื่อนค่ะ นี่นะคะ โน่นตรงนู้นไกลๆก็จะเป็นทะเลนะคะ
เราคือแบบสวยมากเลยนะคะทุกคน
อันนี้มันอยู่บนเขานะคะ บนเนินลงไป จะเป็นริมทะเล เดี๋ยวค่อยพาไปดูตรงใกล้ๆทะเลนะคะ
มาแล้ว
เดินเข้ามา โซน อีกโซนนะครับอันนี้เป็น ตู้เสื้อผ้า มีเซฟให้นะครับ นี่ไฟเปิดอัตโนมัตินะครับ
แล้วก็
ตู้เย็น แล้วก็เข้ามา เป็นอ่างล้างหน้า2อันนะไม่ต้องแย่งกัน
นี่
แล้วก็เป็นอ่าง ใหญ่เลยนะคะอันนี้ นอนได้2คนเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากอาบน้ำต้องไปอาบข้างนอกนะครับ
ทุกคนมันเปิดยังไง
โอ้ เปิดไงเนี่ยโอ้ งง เป็นที่ shower ข้างนอกนะครับ เป็นที่ล็อกแบบโบราณมากเลยนะคะดูนะคะ แล้วก็ต้องเสียบเข้ารู
และอันนี้อะไร
กลอนเสียบเข้ารู ไว้ล็อก
แล้วก็อันนี้ก็เปิดเนี่ย
ใช่
นี่ค่ะ
ใช่แต่ว่า
อุ้ย ทิชชู่
มีพับ อย่างสวยงาม แต่ว่าที่อึไม่มีที่กั้นนะครับ คนอึก็โล่งๆหน่อย
นี่อะไร ที่แขวนเสื้อ
ที่แขวน ใช่เป็นตอไม้
มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย
ใช่ อีกสักครู่ยาพาไปดูส่วนกลางนะคะ
นี่มีตู้เย็น นี่ มีน้ำเปล่ากับเบียร์
นี่
นี่นะ
โอเค เดี๋ยวค่อยพาไปดูส่วนกลาง ตอนกลางคืนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้แมงเม่าเยอะมากเลยอะ
มันตกลงมา
เป็น100ตัวแล้ว เราต้องมาเหยียบ
เศษซาก
นี่ค่ะ เราต้องมา เหยียบแมงเม่าค่ะ
โอ้ยมันตกมา2 รอบแล้วทุกคน
นี่ค่ะ อันนี้ตัวเป็นๆนี่ตัวเป็นๆยา แมงเม่ามา
นี่ แต่ว่าทำไมแมงเม่าเยอะ
ก็รู้แล้วเราไม่ได้อยากได้แมงเม่าเราไม่ได้อยากมีประสบการณ์ได้แมงเม่าอยู่แล้ว เรามาพักผ่อน เขาต้องหาวิธี หยุดแมงเม่าสิ ไม่งั้นเราจะเสียตังค์มาทำไม ดูดิ เนี่ย มาอีกแล้ว นี่รถกอล์ฟก็เรียกไปแล้ว ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่มา หิวข้าวแล้วนะเนี่ย จิ้งจก จกมา ช่วยกินแมงเม่าหน่อยแล้ว
แล้วเราก็ฆ่าจิ้งจกต่อ แล้วไส้จิ้งจกแมงเม่าก็จะลง แล้วก็จะแบบ
ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะทุกคนเพราะว่า แมงเม่าจะได้ไม่มอง
แต่เดี๋ยวมันก็ตกลงมาอีก
เราเหลือแต่ ห้องแต่งตัว ที่มีไฟอยู่เท่านั้น
ไม่
และเราก็ยังรอรถกอล์ฟกันต่อไป
หรือ ว่าเขามาแต่ว่าเราไม่ออกมาเขาเลยไปแล้ว
เขาต้องกดกิ่งสิ เขามาแล้วเขาก็ต้องเรียกเรา ไม่ใช่ให้เราชะเง้อรออยู่เนี่ย
มีรถคันเดียวนะคะทุกคนแต่ว่าบ้านพักเป็นร้อยหลังเลย
ไม่เราไม่รู้ว่ามีคันเดียวหรือเปล่าแต่ว่ามันนานมาก เขาบอกว่าเรียกได้24ชั่วโมงแต่ว่า
ปิดไฟเราข้างหน้า
เรียกไปทีละ แต่ละทีนี่ครึ่งชั่วโมงยังไม่มาเลยอะ
ไหนขอดูหน่อย
นะคะ แมงเม่า จิ้งจกและ รถกอล์ฟ ยังไม่มา